อ่ะอัดละนโบ มีอะไรให้ฝากถึงนโบมั้งนโบนโบอยู่นิวซีแลนด์มีอะไรจะฝากนโบมั้ง
ให้นโบซื้อแพทแพ็คส่งมาให้
ลงตึกคุยกับนโบทุกวันเลย
นะ เป็นของขวัญบอกโบ
มีอะไรฝากนโบแล้ว
ของขวัญวันเกิดเลยอยากได้แพทแพ็ค
เอาเร็วบอกดิบอกดิบอกดิมีอะไรคุยนโบ
บอกให้นโบซื้อส่งมาให้
นโบ
นะโบ
ทำไมนโบทำไม
อยากได้แฟนแฟก
อ้าว เรื่องอะไรโอกาสอะไร เอามาฝากใคร
แฟนนะ เลเล
เรื่องในโอกาส ทำไมต้องมาฝากเลเล่อะ เลเล่มันเด็กดี โอ้ยเด็กไม่ดื้อ โอ้ยเลเล่ขยันเรียน ทำไมถึงมาฝากเลเล่ หืม หืม ไม่มีอะไรฝากถึงนโบเลยเหรอเนี่ยคุยกับนโบเนี่ยนโบ
ไม่เห็นต้องน้ำมองเลย
อ่ะจะหานโบเอามา